สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันอีกแล้วพี่น้องมากินหยังติ กินข้าวกับแจ่วค่ะนี่ ปลาร้าเป็นตัวด้วยค่ะพี่น้องนี่ปลาร้าเป็นตัว แจ่วตำใส่หยังติ นี่ ปลากระดีเป็นโตพี่น้องนะ ตำแจ่ว ใส่มะเขือเทศ ใส่แมงแคง ใส่อัน อืม แซ่บพี่น้อง มามามา มีผักหนึ่ง อืม ก็ อืม แจ่วก็แซ่บมา อืม ปลาแดกเป็นตัว สีปลาแดกให้เบิ่งได้พี่น้อง ปลากระดี หอม อืม อืม ก้างไปน้องเอ้ย แซ่บหลาย
เห็นไหม
อืม โอ้ยเดี๋ยวมันก็มาหากู ฉันเองแหละ
ไปเลยลูกไปหาเด็กอีกไป
ฮะ ไม่รู้สิ เออกินต่อพี่น้องเลยขาดต้องขาดต้อง นี่แหละกำลังแซ่บๆฉีกปลาแดกควกควก อืม อืมแซ่บ เอากลางแล้วก็พี่น้อง เจริญอาหารเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ได้วัคซีนมานี่ กินข้าวยังก็แซ่บ อืม อืม ครับ อืม อืม กินผักหลายๆ อืม ปลาพี่ไปตกนะ อืม แซ่บเด้อพี่น้องเลย อืม อืมปลาร้าเป็นตัว ไม่ได้ฉีกโดนแล้ว ไม่ค่อยได้ฉีกปลาแดกปลาแดกปลาร้าปลาแดก ปลากระดี อืม ธรรมดานี่ กินแต่กับข้าวเหนียว นี่ก็เลยกินกับข้าวสวย พี่น้อง มา มาสีกปลาร้านำกันเด้อไปกันเด้ หอม ปลาดี จะลงวางกลางเล็กหน่อย มันจะติดคอ แบบนี้ มันจังแซ่บ ไม่ต้องหลายอย่าง อืม สีกปลาแดก สีกปลาแดกพ่อปลาหลอกบอ เว้ากับพ่อเว้าแบบแอนแอน เว้ากับแฟนเว้าทั้งจะทั้งจ้า อืม แซ่บพี่น้อง บ่เว้าก็จะว่ากันเด้อ ขอกินก่อนจ้ะ จะมุมมามก็จะ ว่าเด้อจ้ะ ยังว่างความแซ่บก็บ่ปานนี้ผู้ใด มากไปสามมื้อ แต่มันเข่าปิก มันเข่าเกลือ พี่ว่าอยากกินเค็มๆ อืม ครับ จะมีถึกเจออะไร ถึกประแดก เจ็บท้อง ทั้งใส่ทั้งปลากระดีทั้งใส่ทั้งอัน อันนั้นแจ่วก็สู้แซ่บหลายเพิ่น อืม ก็มือกินข้าวมื้อละสองจานพี่น้องเอ้ย ชิปลาแดก หวานเป็น <coughs> หวานนี่ดอกค่ะ สองดอกเด็ดไม่กิน แซ่บหลาย ทั้งกรอบทั้งหวานบ่หึงเด้อ ทั้งกรอบทั้งหึงบ่หวานเออบ่บ่บ่หึง อืม ตุย อืม ชอบ หลับสิ ผู้ใช้ประตามปากของเพื่อน เพราะว่า มันจะอ้วนก็ดี กินไปกับหังแสบ หัว อือหือ อืม แซ่บ อืมผักกินกับแจ่ว อืม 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 หาตอนปลาแดกพี่น้อง หาปลากระดี อืม ถ้ากินมื้อใดนะ เติบมื้อแล้ว อืม แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ซับสไครบ์ ให้ song yey ได้ด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิยายก็สิไม่กินต่อนะคะเนาะ สวัสดีนะคะเนาะบัดนี้ก็สิ คลิปก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ